โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ในเจ้า All New Grand Filano นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ นี่นะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ชิดพงษ์ด้วยนะฮะนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Grand Filano นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ โจทย์ลูกค้าให้มานะครับ อยากได้กล่องที่สามารถปรับจูน ปลดรอบได้นะครับ จูนน้ำมันจูนไฟได้นะครับ ซึ่งว่ารถ Yamaha Grand Filano ตัวเนี้ยใครที่หลายคนที่ใช้อยู่จะรู้อยู่ว่า เวลาเราทำเครื่องยนต์แล้วนะครับ หรือว่าเราไล่ข้างนะครับ ตัวรอบเครื่องยนต์ RPM เนี่ย มันตัดรอบไวนะครับ แล้วก็ รอบแทนที่มันจะเปิดได้เพิ่มขึ้น มันกลับกลายว่าเปิดรอบมากไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำกล่องที่สามารถปรับจูนน้ำมันจูนไฟได้ แล้วก็เปิดรอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เราแถมแบบ จูนบลูทูธให้ด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็แบบเป็นจูนแบบ real time นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ชิดลองเบิ้ลดูครับ นี่นะฮะวันนี้อาจารย์ชิดมาช่วยอีกทีนะครับ นี่นะครับ สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดู ว่าตัดรอบเปล่าครับเนี่ยครับเนี่ย นี่นะครับ เสียงเปิดรอบชัดเจนได้ยินไหมครับ เสียงเปิดรอบแวดเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงรถเดิมๆก่อนใส่กล่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงก่อนติดตั้งนะครับเนาะว่าเสียงรอบเครื่องยนต์มันตัด ที่กี่พันรอบเนาะผมให้ฟังเสียงดูก่อนนะครับ ให้เราฟังก็ได้ครับว่าจะเห็นความแตกต่างแน่นอนครับ นะครับ มันตัดรอบเร็วนะครับ ตัดรอบเร็วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาเราปรับแต่งหรือเรา modify เครื่องยนต์ไล่ข้างเนี่ยแทนที่จะได้รอบ ลึกขึ้น มันก็กลายเป็นรอบไม่ลึก เพราะว่า รถรุ่นนี้นะครับเขาออกแบบมาไม่ได้เพื่อปรับความแรงเพื่อประหยัดน้ำมันนะมันก็เลยล็อกรอบไว้ไม่จำเป็นนะเราจึงจำเป็นถึงต้องมีกล่องใส่เข้าไปนะเพื่อให้มันเปิดรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่หรือใช้ Grand Filano อยู่นะครับ ถ้าสนใจ ยังไงก็สอบถามมาได้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับ แล้วก็นี่เลยหรือติดต่อที่นี่นะครับขอบคุณรถสวยๆด้วยนะครับ ที่มาให้รีวิววันนี้นะครับร้านพี่ตูนศูนย์ที่สารนะครับ อยู่ซอยอินทรรักษ์ซอย10นะครับ ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ